มีอีกคู่หนึ่งฮะ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันนะ แต่เคยเป็นแฟนกันมาก่อน เลิกรากันไป ต่างคนต่างก็ไปมีใหม่ แต่ปรากฏเรื่องไม่จบ ฝ่ายชายเนี่ยไปเห็นฝ่ายหญิงโพสต์บางอย่างลง Facebook
ค่ะ
แล้วคิดว่าแขวะตัวเอง
อา
ขับรถมาพร้อมกับแฟนใหม่นะ หลังจากนั้นลงไปฉุดกระชากตบตีอดีตแฟนของตัวเองครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ไปทำเขาทำไม
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับในชุมชนบางปิ้งที่ปากน้ำสมุทรปราการ วงจรปิดจับภาพนี่ฮะในออสผู้ก่อเหตุอายุสามสิบแปดปีนี่ลากไปแล้ว ลากนางสาวเตยอายุสามสิบปีอดีตแฟนสาวขณะที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านของเพื่อนรุ่นพี่ คนก็อยู่กันตรงนั้นเต็มไปหมดนะฮะแต่ในออสนี่ลากไปเลยฮะไม่กลัวใครเลย นะคนรีบไปห้ามกันแทบไม่ทัน หลังแยกย้ายนางสาวเตยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะถูกทำร้ายค่อนข้างรุนแรงทั้งตบกระชากผม แล้วเหมือนกับบางจังหวะถูกเตะด้วยหรือเปล่า เราได้ข้อมูลจากนายโจ้นะฮะ นายโจ้เนี่ยเป็นเพื่อนของทั้งสองคนบอกว่าออสกับเตยเนี่ยเขาเคยคบหากันเคยเป็นแฟนกันแต่ตอนนี้เลิกกันไปแล้วออสเองเนี่ยกลับไปคบกับแฟนเก่าส่วนเตยก็เหมือนจะมีแฟนใหม่ไปแล้วอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะโจ้บอกตัวผมมันก็เป็นคนกลางนะตอนที่เขาคบกันเนี่ยก็พามาแนะนำเออ
ค่ะ
ออสก็แนะนำนี่เตยนะโจ้นะเตยก็บอกนี่ออสนะอ้าวพอเลิกกันกลับมาทำร้ายกันแบบนี้โจ้บอกเมื่อคืนเนี่ยเตยเขาแวะมานั่งเล่นที่บ้านจู่ๆออสก็ขี่รถมากับแฟนใหม่มาทำร้ายเตยอย่างที่เห็นในคลิปสาเหตุเท่าที่โจ้รู้ก็คือออสเนี่ยไม่พอใจ เข้าใจว่าเตยเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กแขวะหลังจากที่เลิกรากันไปครับ
เสร็จปุ๊บเมื่อกี้ผมไอเนี่ยเขาก็เริ่มมีแฟนใหม่แล้วเขาก็เลยโพสต์ใน Facebook นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ก็เข้าใจว่าไปโพสต์แปะนู่นนี่นั่นคือเราเป็นรุ่นพี่ทั้งสองฝั่งคือตอนมึงคบกันมึงพามาหากูเราเป็นรุ่นพี่เราก็ต้องรับฟังไอ้ไอ้นี่เป็นผู้หญิงมาจากต่างจังหวัดมันไม่รู้จะไปไหนมันก็บอกขอมานั่งเล่นบ้านพี่เราอ่ามาก็มานั่งมันก็เหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็นอ่าแล้วจากจากในคลิปที่ผมเห็นนะก็เหมือนกับกระชากผู้หญิงไปก็ระหว่างทางก็นัวเนียกันไปเรื่อยแล้วก็ไปตบกันอยู่หน้ารถ
ส่วนเรื่องทางคดีครับตอนนี้ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับอยู่ระหว่างติดตามตัวในออสผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนนางสาวเตยคนเจ็บตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวรอดูนะว่าถ้าออสมาเจอตำรวจแล้วเนี่ยออสจะบอกว่าอะไรนะไปทำเขาทำไมแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยเคยเป็นแฟนเก่าคุณด้วยนะที่บอกโพสต์แขวะเนี่ยจริงหรือเปล่าแล้วโพสต์ว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
เออนะ
ทำไมต้องทำขนาดนี้นะ
ใช่ไหม อืม
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ